ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรทั้งหลาย เวลานี้เป็นเวลาที่ถึงการเจริญพระกรรมฐาน สำหรับวันนี้ ก็จะขอพูดในด้านของวิปัสสนาญาณ เพราะว่าในอานาปานสติกรรมฐานนี้ พูดกันมาถึงด้านสมถะภาวนาพอสมควร ถ้าจะถามว่าพูดจบแล้วหรือยัง ก็ต้องตอบว่าพูดมันไม่จบ ถ้าให้จะให้จบในอานาปานสติกรรมฐาน เราก็ต้องพูดกันถึงยันตายมันก็ไม่จบ เป็นอันว่าขออธิบายเฉพาะหลักใหญ่ๆเข้าไว้ นอกจากนั้นขอให้ท่านหลายใช้ปัญญาพิจารณาเองด้วย เพราะว่าการปฏิบัติไม่ว่ากรรมฐานกองใดทั้งหมด อุปสรรคทางจิตย่อมปรากฏขึ้นมีขึ้นเสมอ แต่อุปสรรคใดๆมีเกิดขึ้นจากอารมณ์ก็ดี หรือว่าจากทางกายก็ดีถ้าเราไม่ยอมแพ้เสียอย่างเดียวเราก็ชนะ อุปสรรคต่างๆมันจะมีขึ้นได้มันก็ต้องสลายตัวได้เหมือนกันต้องถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ทุกอย่างถ้าเราจิตเข้าไปจับธรรมดาเสียอย่างเดียวจิตมันก็มีความสุข การเจริญพระกรรมฐานความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือต้องการให้มีความสุข ต่อนนี้ไปก็จะขอนำเอาด้านของวิปัสสนาญาณ มาแนะนำกับบรรดาท่านทั้งหลายพอสมควรแก่ที่ยาศัยได้ตามเวลา เนื่องในด้านวิปัสสนาญาณนี้เราจะพูดกันไปหลายชีวิตมันก็ไม่จบ หมายความว่าพูดแล้วแล้วก็ตายไปพูดตายแล้วก็เกิดใหม่เกิดใหม่แล้วก็พูดใหม่พูดใหม่ตายไปใหม่มันก็ไม่จบ ถ้าจะพูดให้จบได้เมื่อไรต่อเมื่อท่านนั้นหลายถึงอรหัตผล ถ้าทุกคนถึงอรหัตผลเสียหมดตอนนั้นวิปัสสนาญาณจบ จบเพราะอะไรจบเพราะท่านถึงแล้วท่านมีความเข้าใจ สำหรับด้านวิปัสสนาญาณนี่มีวิธีปฏิบัติทั้งสี่แบบด้วยกัน นั่นก็คือหนึ่งสุขวิปัสสโก สองเตวิโช สามชละพิญโย สี่ปริสัมพิทัปปโต การอธิบายในการเจริญสมาธิเป็นพื้นฐานของวิปัสสนาญาณ ที่พูดมาแล้วนั้นเป็นความมุ่งหมายให้เข้าถึงวิชาสามอภิญญาหกและปฏิสัมภิทาญาณเป็นสำคัญ ฉะนั้นเวลาเมื่อท่านทั้งหลายรับฟังแล้วก็รู้สึกว่ามันหนักมาก รู้สึกว่าหนักใจจริงๆจะทำได้หรือไม่ได้ สำหรับในตอนต้นในด้านวิปัสสนาญาณนี้ผมจะขอพูดด้านสุขวิปัสสโกก่อน ความจริงสุขวิปัสสโกแปลว่าเป็นผู้รู้แจ้งเห็นจริงด้วยอำนาจความสุขและแบบสบายสุขนั่นแปลว่าสบาย เขาเรียกว่าทำแบบสบายสบาย การทำแบบสบายสบายนี่ก็ทำแบบนี้ คือว่าเราใช้อารมณ์สมาธิควบคู่กันไปกับการพิจารณาวิปัสสนา คำว่าใช้สมาธิคู่กันไปนี่บางท่านท่านบอกว่าสุขาวิปัสสโกไม่ต้องใช้สมถะเลย ใช้แต่วิปัสสนาญาณตัวเดียวอันนี้ผิด ถ้าพูดอย่างนั้นก็แสดงว่าท่านผู้พูดไม่ได้อะไรเลย ความจริงศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดีสามรายการนี้จะแยกกันไม่ได้ นักเจริญพระกรรมฐานนับตั้งแต่เริ่มเข้าคณิกะสมาธิเป็นต้นมา จะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์อยู่เสมอ ไม่ใช่ว่าจะต้องมานั่งสมาทานให้พระนำกัน คนที่ยังติดพระนำแล้วจึงมีศีลก็แสดงว่าคนนั้นไม่มีศีลเลย ศีลมันอยู่ที่ใจคือความงดเว้นเท่านั้น ถ้าเราสามารถงดเว้น ปัญจเวรห้าประการหรือว่าสิกขาบทแปดประการที่เรียกว่าศีลห้าและศีลแปด เราไม่ละเมิดเสร็จแล้วก็ชื่อว่าเราเป็นผู้มีศีล ไม่ต้องรอให้พระให้แต่ความจริงพระท่านไม่ได้ให้ ท่านให้การศึกษาเท่านั้น เป็นอันว่านักเจริญพระกรรมฐานจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นผู้ทรงฌานก็ดี จะเป็นพระอริยเจ้าก็ดีท่านจะบกพร่องในศีลไม่ได้ แต่ขณะใดชื่นที่ว่าท่านเป็นผู้บกพร่องในศีลก็แสดงว่าท่านเอาดีไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าศีลบกพร่องก็แสดงว่าเราตายแล้วต้องไปเกิดในอบายภูมิ แล้วก็จะเป็นผู้ทรงฌานเกิดเป็นพรหม หรือว่าเป็นผู้ทรงอุปจารสมาธิคณิกาสมาธิเกิดเป็นเทวดา หรือตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหารปณิพานจะไปได้ยังไง ในเมื่อศีลของเราบกพร่องเราต้องเป็นสัตว์ในอบายภูมิ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงสังวรเรื่องศีลให้มากคำว่าสังวรนี่แปลว่าระวัง อันดับแรกต้องมีศีลบริสุทธิ์เสียก่อน ไม่ใช่บริสุทธิ์เฉพาะเวลาที่สมาทานไปกรรมฐาน ให้ศีลมันบริสุทธิ์ทุกลมให้ใจเข้าออก ถ้าศีลของท่านบริสุทธิ์ทุกลมให้ใจเข้าออกการเจริญสมาธิก็เป็นของง่าย เพราะศีลจะมีขึ้นได้เพราะอาศัยเมตตาความรักซึ่งกันและกัน กรุณาความสงสารซึ่งกันและกัน คนที่มีจิตเมตตาความรักกรุณาความสงสารอารมณ์เย็น จิตมีความเยือกเย็นความฟุ้งซ่านของจิตไม่มีความเร่าร้อนของจิตไม่มีอารมณ์ก็สบาย ในเมื่ออารมณ์สบายมีความเยือกเย็นจิตก็ทรงสมาธิได้ดี คือการจองร้างจองผลาญคิดประหัตประหารซึ่งกันและกัน หรือว่าความโลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์ของบุคคลอื่นการที่จะละเมิดความรักหรือการจะมุสาวาทดื่มสุราเมรัยไม่มี ในเมื่ออาการห้าอย่างนี้ไม่มีแล้วจิตก็มีความสบายมีอารมณ์เป็นสุข อันดับแรกปรับปรุงศีลให้ดี เมื่อปรับปรุงศีลดีและสมาธิก็ทรงตัว เมื่อสมาธิทรงตัวปัญญามันก็เกิด อันนี้เป็นพื้นฐานแห่งการเจริญฌานและวิปัสสนาญาณ สำหรับด้านวิปัสสนาญาณในด้านสุขวิปัสสโก ยังไงยังไงท่านก็อย่าลืมทิ้งอานาปานุสติกรรมฐาน จำไว้ให้ดีว่าจะทำกรรมฐานกองต่อต่อไปก็ดี หรือว่าจะเจริญวิปัสสนาญาณก็ดีท่านจะทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานไม่ได้ ถ้าท่านทิ้งอานาปานุสติกรรมฐานเมื่อไร กรรมฐานกองอื่นวิปัสสนาญาณที่จะทำก็พังหมด อานาปานุสติกรรมฐานมีอุปมาเหมือนกับพื้นแผ่นดิน อารมณ์จิตที่จะทรงเป็นสมาธิหรือปัญญาจะเกิดเหมือนกับเราตัวเราซึ่งยืนอยู่บนแผ่นดิน ถ้าเราไม่มีแผ่นดินเราจะยืนที่ไหน จะก้าวไปข้างหน้าจะถอยไปข้างหลังจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไม่มีที่เพราะมันไม่มีแผ่นดิน จำไว้ให้ดีว่าอานาปานุสติกรรมฐานนี้ทิ้งไม่ได้ นี่การทรงศาสนาอานาปานุสติกรรมฐานในด้านสุขวิปัสสโกเขาทำกันไม่ยากเขาทำง่ายๆคือโดยไม่ต้องไปคิดถึงอานาปานุสติกรรมฐานก็ได้ พยายามทรงจิตให้ทำจิตให้ทรงตัว ควบคุมกำลังจิตของท่านให้อยู่ในขอบเขตของวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณที่ผมอยากจะพูดกับท่าน วันนี้จะวิปัสสนาญาณเก้ามาพูดแต่ขอพูดสองอย่าง เพราะว่าวิปัสสนาญาณเก้านี่ผมทำสองอย่างเท่านั้น อีกเจ็ดอย่างไม่มีความหมาย อีกเจ็ดอย่างก็เดินเข้ามาหาสองอย่าง สองอย่างก็คือหนึ่งนิพพิทาญาณความเบื่อหน่ายในขันธ์ห้า และสังขารุเปกขาญาณวางเฉยในอารมณ์ต่างๆที่จะพึงเกิดขึ้น หรือว่าอาการต่างๆที่จะพึงเกิดขึ้นกับใจก็ดีกับขันธ์ห้าก็ดี ถ้าได้สองตัวนี้ก็ชื่อว่าจบวิปัสสนาญาณเก้า ไม่ต้องไปนั่งไล่เบี้ยนับบันไดมีกี่ขั้น ให้มันยุ่งไปเปล่าๆจะไปทำตนอย่างนักวิชาการนะแม้สับแสงไม่เก่งกันจริงๆไล่อย่างโน้นออกอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปอย่างโน้นไล่เดี่ยผลที่สุดไม่ได้อะไรเลย ก็ทำไปอย่างนกแก้วนกขุนทอง จะได้ประโยชน์อะไร เขาทำอย่างนี้คือว่าควบคุมกำลังใจของเรา ในด้านนิพพิทาญาณ พิจารณาดูร่างกายของเราก็ดี ร่างกายของบุคคลอื่นก็ดี ร่างกายของสัตว์ก็ดีแล้วก็วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกก็ดีทั้งหมด ว่ามันไม่มีดีตามความเป็นจริง วิปัสสนานี่เขาเอาจิตเข้าไปจับหาความเป็นจริงกันไม่ใช่ฝืนความจริง ความเป็นจริงมันเป็นยังไง ร่างกายของเรา มันไม่มีการทรงตัวเกิดขึ้นมาแล้วมันก็เสื่อมไปทุกวันทุกวัน เป็นเด็ก มันก็คลานเข้ามาหาความเป็นหนุ่มเป็นสาว พอเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็คลานไปหาความเป็นคนแก่ ถึงความเป็นคนแก่มันก็คลานไปหาความตาย น่ารักไหม เราจะรักสาวสักคนเราจะรักหนุ่มสักคน เราก็ดูตอนที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาว เราไม่เคยจะนึกถึงว่าคนที่เคยเป็นหนุ่มเป็นสาวมาก่อนแต่ว่าเวลานี้แก่แล้ว สมัยที่เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็สวยสดงดงาม ตอนแก่แล้วเราไม่มอง ทำไมจึงไม่มองเพราะเราถือว่าไม่สวย ไม่ดีไม่เป็นที่ถูกใจ เราก็ไปนั่งคิดว่าร่างกายของใครล่ะมันจะทรงความงามเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดเวลา เราก็เหมือนกันเขาก็เหมือนกัน วัตถุธาตุต่างๆก็เหมือนกันบ้านเรือนโรงต่างๆอาคารสถานที่ อย่างที่วัดของเรานี้ใครมาเขาก็บอกว่าสวยอร่ามไปหมด เนี่ยท่านคิดดูว่ามันจะสวยอย่างนี้ตลอดกาลตลอดสมัย อีกไม่นาน 2-3 ปีความเศร้าหมองมันก็จะปรากฏชัด นี่สภาพของวัตถุธาตุมันก็เป็นอย่างนี้คนก็เป็นอย่างนี้ ในสำหรับร่างกายของคนนอกจากมันจะโทรมแล้วมันก็สร้างความยุ่ง ต้องกินต้องรักษาโรคต้องถ่ายอุจจาระปัสสาวะยุ่งไปหมดคิดเอาเอง อย่ามาให้นั่งพิจารณาพัฒนาอยู่เลยมันเสียเวลา มองดูให้ดีว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดีมันสกปรกหรือสะอาด มันมีสุขหรือว่ามันมีทุกข์ความหิวเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การปวดอุจจาระเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ หนาวเกินไปร้อนเกินไปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การต้องแสวงหาอาชีพทำมาหากินเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ การกระทบกระทั่งกับวาจาที่เป็นไม่ถูกใจอาการที่ก็ทำขึ้นมาเป็นที่ไม่ถูกใจเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าเราไม่บ้าสักอย่างเดียวแล้วก็ต้องตอบว่ามันทุกข์ทุกอย่าง แล้วในเมื่อมันทุกข์ทุกอย่างเราจะเมามันเพื่อประโยชน์อะไร น่ารักตรงไหนล่ะ มองดูแล้วร่างกายมันเป็นศัตรูตัวสำคัญ ถ้าไปเกาะติดมันเข้าแรงเราก็จะมีอาการแต่ความทุกข์ นี่อารมณ์นิพพิทาญาณเขามองกันอย่างนี้ ไม่ต้องไปนั่งหลับตาปีหรอก เดินไปเดินมาทำงานทำการก็มองดูหาความจริง ดูว่าโอ๋หนอนั่นเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการเหน็ดเหนื่อยอันนี้เกิดขึ้นมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเราไม่มีร่างกายที่อย่างเดียวมันจะสุขแล้วมันจะทุกข์ เมื่อเราไปติดพันร่างกายของคนอื่นเขาเข้า เมื่อเราไปดึงเอาสุขมาหรือว่าเราดึงเอาทุกข์มา เราทุกข์เขาก็ทุกข์ ไม่ใช่ทุกข์แต่เพียงแบกภาระเลี้ยงกันเท่านั้นยังทุกข์ในขณะที่อารมณ์ไม่ตรงกันอีกด้วย ในเมื่อรู้ว่าสภาพของร่างกายและวัตถุธาตุทั้งหมดในโลกมันเป็นของไม่ดี เราก็สร้างอารมณ์ความเบื่อ เบื่อที่ไม่ต้องการจะมีร่างกายอย่างนี้อีก วิธีปฏิบัติในสมัยก่อนผมเจริญนิพพิทาญาณนี่ต้องขออภัยนะ อย่าคิดว่าผมอวด เอาเพียงว่าผมทำมาก่อน ผมทำแบบนี้ เห็นคนทุกคนเมื่อคุยกันผมถามว่าเขาสุขหรือเขาทุกข์ ถามว่าเคยป่วยไข้ไม่สบายไหม เขาบอกว่าแย่เจ้าค่ะแย่เขารับป่วยโน่นป่วยนี่เรานึก เป็นทุกข์แล้ว แต่เห็นคนแต่งตัวสวยๆยิ่งเป็นสาวเป็นหนุ่มก็ตาม ผมจะถามทันทีว่าอาการไข้อย่างนั้นอย่างนี้มันมีกับคุณบ้างไหม เขาตอบว่ามี ถามว่าอารมณ์ต่างๆที่มันกระทบกระทั่งคุณให้เกิดความกลุ้มมีบ้างไหม ถามทั้งร้อยทั้งพันกี่หมื่นกี่แสนคนตอบว่ามีทุกคน ในเมื่อว่าเขารู้ว่าโรคต่างๆรู้ว่าโรคต่างๆของเขามีอาการความเป็นทุกข์ของเขามี อารมณ์ที่ไม่มีการทรงตัวคือไม่ประกอบด้วยธรรมไม่มีความสุขก็มีเราปรารถนาก็เพื่ออะไร เป็นอันว่าเราก็วางเฉยไปเสีย ตอนวางเฉยทำไงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกร่างกายของเขาก็ดีร่างกายของเราก็ดี วัตถุธาตุทั้งหลายอื่นก็ดีมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ความสุขมันอยู่ที่ไหน ความสุขมันอยู่ที่เราจะเข้าพระนิพพาน นี่ผมขอพูดย่อๆอารมณ์ที่ทำนี่ไม่ใช่ต้องนั่งหลับตา ท่านเดินไปเดินมานั่งทำอะไรอยู่นอนอยู่ยืนอยู่ แล้วก็เดินอยู่ทำอะไรก็ตามมองดูสภาพของความจริง เห็นต้นหญ้าที่มันร่วงโรยลงไปก็คิดว่าโอ๋หนอชีวิตของคนเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ก็คิดมันวนไปวนมาเนี่ยถอนกำลังใจให้มันติด คือว่าเมื่ออาการอย่างนั้นเกิดขึ้นเราเห็นอะไรขึ้นถ้าอาการของความทุกข์เกิดขึ้นความขัดข้องเกิดขึ้นเราก็เฉย ที่เรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ มันอะไรจะมาก็ช่างมัน มันจะแก่ก็เฉยแก่ใจสบายๆถือว่าหนีความแก่ไม่ได้ ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นทุกขเวทนามันมี เราก็ต้องรักษา ใจเราก็เฉยรักษาหายก็หายไม่หายก็ช่างมันอยากจะตายเมื่อไรก็เฉยเกิดมาเพื่อตาย ใครเขาด่าใครเขานินทาเราก็เฉยเขามีปากสำหรับด่าเขามีปากสำหรับนินทามันเรื่องของเขา ใครเขาจะชมใครเขาจะสรรเสริญเราก็เฉยไอ้การชมการสรรเสริญก็ดี การด่าการนินทาก็ดีเราไม่ได้เป็นไปตามปากของเขา เราจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่กำลังใจของเราเท่านั้น รวบรวมกำลังใจไว้อย่างนี้เนี่ยครับเราก็เฉยต่ออาการทั้งหมด หนุ่มก็เฉยไม่ดีใจในความเป็นหนุ่ม แก่ก็เฉยไม่เสียใจในความเป็นคนแก่ มันจะตายก็เฉยเพราะว่าเราจะต้องตาย ตายแล้วไปไหนเราภูมิใจได้ว่าตายแล้วเราไปนิพพาน ท่านี้การเจริญวิปัสสนาญาณนั้นถ้าคิดกันส่งเดชแบบนี้ไอ้คิดแบบนี้นะคิดดี แต่คิดไม่มีจุดหมายปลายทางนี่มันแย่ เหมือนกับเครื่องบินที่ร่อนในอากาศแต่หาจุดลงไม่ได้ ถ้ามันลงไม่ได้มันก็เสร็จบินไปบินมาน้ำมันหมดร่วงลงมาตายทั้งคนทั้งเครื่อง ข้อนี้มีประมาณชั้นใดนักเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกัน นักเจริญพระกรรมฐานที่เอาดีไม่ได้เพราะไม่มีจุดลง จุดลงในอันดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มจับวิปัสสนาญาณ อย่าลืมนะขั้นสุขาวิปัสสโกนี่จะนั่งสมาธิหลับตาปีหรือไม่นั่งไม่สำคัญ คุมอารมณ์พิจารณาอย่างนี้ไว้นั้นแบบสบายๆจุดที่เราจะจับเป็นหัวหาดอันดับแรกก็คือพระโสดาบัน นี่การเจริญสมาธิวิปัสสนาเนี่ยเขาทำกันแบบนี้ มันถึงจะถึงเร็ว อย่าทำเปะปะเปะปะเปะปะส่งเดชไปมันไม่ได้อะไรหรอก ดีไม่ดีเดินไปไม่รู้ว่าถนนมันอยู่ที่ไหนหล่นโครมครามมาแข้งขาหักหมด เขาก็ต้องจับจุดถ้าเจริญสมถะต้องจับอารมณ์ฌาน เจริญวิปัสสนาญาณต้องจับอารมณ์พระโสดาบันไว้ก่อน แล้วก็นั่งดูพระโสดาบันมีอะไร พระโสดาบันมีหนึ่งสกายทิฏฐิ การพิจารณารู้สภาพว่าร่างกายของเรามันต้องตายแน่ มันไม่อยู่ตลอดกาลตลอดสมัยมันพัง วิจิกิจฉา มั่นใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่สงสัย แต่ว่าการที่ไม่สงสัยนี่ต้องใช้ปัญญา ศีลพัตตปรามาสเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์สำหรับฆราวาสก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ เณรมีศีล10บริสุทธิ์พระมีศีล227บริสุทธิ์ ก็เท่านี้ไม่จะมีอะไร เป็นนั้นว่าเราใช้กำลังใจอยู่ในขอบเขตสั้นๆ ว่าหนึ่งเราคิดถึงความตายเป็นอารมณ์ อารมณ์ของจิตเรานี่เราเกาะติดอะไรหนอเกาะติดกาย ติดกายกายมันไม่ทรงตัวติดทำไมแล้วก็เกาะติดสกายทิฏฐิ เอาจิตพิจารณาดูว่าเราก็ดีคนอื่นก็ดีในโลกนี้สัตว์ทั้งหมดตายหมด วัตถุธาตุบ้านเรือนโรงมันก็พังไปในที่สุด เราจะเมามันในชีวิตเพื่อประโยชน์อะไร รายการที่สององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงแนะนำเรา ให้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ การที่มีศีลบริสุทธิ์นี่เป็นการกำจัดความเดือดร้อนของจิตและของกาย จะไปที่ไหนก็ย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ประสบพบเห็น ศีลท่านกล่าวว่าหนึ่งกิติสโทคนที่มีศีลบริสุทธิ์เนี่ย มีชื่อเสียงฟุ้งขจรไปชื่อดีเสียงงาม แม้แต่คนเขาไม่เคยเห็นตัวเขาได้ยินแต่ชื่อเขายังรักเขายังชอบ กลิ่นของศีล ลอยทวนลมได้ไม่เหมือนกลิ่นของน้ำหอม คนที่มีศีลบริสุทธิ์หอมทั้งใต้ลมแล้วก็หอมทั้งเหนือลม ที่ว่าหอมก็เพราะหอมในความดีไม่ใช่หอมตัว ตัวนั้นไม่หอมแน่ นี่ในเมื่อเราเห็นว่าศีลดีก็ทรงศีลให้บริสุทธิ์ระมัดระวังอยู่ในศีล ถ้าหากว่าเราคิดไว้เสมอว่าไม่ลืมชีวิตว่าเราจะตาย เราจะตายก็ตายสิ ฉันขอติดเกาะติดศีล อย่างกับพวกอะไรเนาะที่เขาสอนกันก็หนึ่งเกาะติดประชาชน สองเกาะติดพื้นที่สามเกาะติดแนวรบ ถ้าเกาะติดสามติดเราจะชนะ เราก็เหมือนกันหนึ่งเกาะติดสกายทิฏฐิ ไม่ลืมว่าร่างกายนี้มันจะตาย มีความรู้สึกว่าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของบุคคลอื่นก็ดีวัตถุธาตุก็ดีพังแน่ เราไม่ขอถือร่างกายของเราร่างกายของเขาวัตถุธาตุทั้งหมดเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เราจะขอเอาพระนิพพานเป็นที่พึ่ง รายการที่สองเกาะติดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยใช้ปัญญาพิจารณาแล้วเห็นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนถูกสอนตรง เรามีความประสงค์จะทรงอารมณ์ไว้ในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รายการที่สามเราเกาะติดศีล รักษาอารมณ์ศีลให้บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลาใจเราไม่ว่างจากศีล รายการที่สี่จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าจิตของเรามีการรักพระนิพพานเป็นอารมณ์จริงๆแล้วว่ายังไงยังไงใจเราก็ตั้งไว้เพื่อพระนิพพานไม่ลืมความตายไม่เมาในชีวิต ไม่มีจิตสงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้ท่านเรียกว่าโคตรภูญาณ เป็นจุดที่อยู่ช่วงระหว่างพระโสดากับ โลกิยะ โลกิยฌานกับโลกุตตรฌาน แต่ว่าใจของเราก้าวไปนิดเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมานี้เป็นเรื่องของธรรมดา ความหวั่นไหวในคำนินทาน้อยไป ความดีใจในคำสรรเสริญน้อยไปความสุขใจเกิดขึ้นคิดว่าเรามีพระนิพพานเป็นที่ไปแน่ อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าพระโสดาบัน ไม่ยากเลย ถ้าจะพูดกันในสั้นก็เรียกว่าจิตของเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ ทรงศีลบริสุทธิ์ และก็มีพระนิพพานเป็นอารมณ์เป็นปกติอย่างนี้เรียกกันว่าพระโสดาบัน ไม่ต้องไปนั่งหลับตาเข้าฌานให้มันลำบาก เท่านี้สบายใจแล้วหรือยัง ถ้าทุกท่านทำได้อย่างนี้ท่านเรียกกันว่าเป็นพระอริยเจ้าพระโสดาบันขั้นสุขวิปัสสโก เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้